สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ LON STUDIO นะคะ วันนี้เราพาผู้ชายสองคนมาช้อปปิ้งนะคะ
ไม่ใช่พามาคนเดียว
อ๋อเหรอ
นี่พามิกมาแต่งตัวครับคือพรุ่งนี้ มิกจะไปเป็นกรรมการแข่งไมครับแล้วเราก็สัญญากับมิกไว้ว่ามิกไปเป็นกรรมการให้หน่อยเพราะว่ามิกสอนสร้างไงเราก็เลยมิกเหมาะกว่าเราเราเลยมิกไปให้หน่อยแล้วเดี๋ยวพี่พาไปแต่งตัวพาไปงานด้วยพาเลี้ยงข้าวด้วยก็เลยสัญญาไว้
ตอนแรกก็จะไม่ไปนะก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไงอะไรเงี้ยเรื่องการแต่งตัวแล้วก็การออกงานอะไรเงี้ยก็โอเคก็ลองดูสักครั้งในชีวิต
ถือว่าเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์มิกสอนสร้างช่วงนี้เขาแข่งสร้างบ่อยมิกก็เหมาะมากเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแต่งตัวแบบไหนให้มิกกันตอนนี้แต่งตัวไงอ่ะดูดิ
แต่ตอนเนี้ยไปกินข้าวก่อน
หิวข้าวแล้วเที่ยงเลยไม่ได้กินข้าวเลยไปกินร้านประจำของเราดีกว่า
สั่งอะไรอะ
ลืมเลยราเมงไก่พ่นไฟ
อันนี้แบบอะไร
อร่อย
แบบเผ็ดน้อยเหรอ
กลางๆแต่ค่อยพริกใหม่นะ
อ๋อไม่เผ็ดมาก
แยกได้ แยกพริกได้ไม่เผ็ดเท่าไหร่รสชาติมันก็แบบเค็มๆนิดนึง
เราก็กลมกล่อมเหมือนกันนะ
เขาก็กลมกล่อมเลยกลมไม่ไหวแล้วตอนนั้น
ตัวเหรอ
เออ เราเคยเป็นราเมงไก่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะร้านหนึ่งอะอร่อย
ร้านนึงเลยเหรอ
ไม่ใช่ไปร้านหนึ่ง
ไม่กินอะไร
ข้าวหน้าเนื้อ ปูนเลย
เห็นแล้วอยากเจาะเหลือเกิน
จุ๊บ
<laughs> ลองชิมดิอร่อยไหม เห็นนิดนึงนะเนี่ยเอ้ย
อร่อยพูดเลย
มิกกินเหมือนเนี่ยเหมือนรายการเหมือนดูโซมะกินเข้าไปคำแรกในปากแล้วมันแตกกับปุ้มอะไรมานะ
อันนี้คือมีเดียม
มีเดียมแรเป็นเนื้ออะไรไม่รู้ที่มิกอ่าน
อ๋อทาจิมังอะไรสักอย่าง
โอ้ดูดิดูสีเนื้อดิ ลองดิ
ได้ถึงความหอมอะนุ่มๆในปาก
ใช่ไหมไหนลองเจบีชิมบ้างดิเจบีเอาข้าวเหรออ้าวนึกว่ามาเป็นแต่เนื้อไหนเจบีชิมดิ
มันเป็นข้าวเหรอ เฮ้ย
ยัง เป็นไง
อร่อย
หลังจากกินเกลี้ยงแล้วดีไหม
ดีขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะบ๊ายบาย
ไปไหนไปไหน
ให้กระจายอะ
<laughs> ไม่รสชาติเป็นยังไงดีไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ตอนมามันก็สวยนะพอตอนกินเสร็จมันก็ดูหลงหลงเหลงเหลงไงไม่รู้
อยู่ในท้องหมดแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้าให้มิกกัน นี่คือช่างแต่งตัวครับวันนี้คุณจะแต่งสไตล์อะไรให้เขาครับคุณจะแต่งสไตล์ไหนให้มิกครับ
ชุดนี้เลยค่ะ
ชุดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
คือมิกเป็นคนตัวเล็กแต่งยังไงก็ได้
ถอดเสื้อกล้ามไหมเกงสีแดงๆ
กราบ
ไม่ใช่เออก็ดู
เอาบ็อกเซอร์
เสื้อคลุมตัวนี้กับเสื้อคลุมตัวนี้
มันก็คุมโทน
ใช่เอาลายไหนอ่ะ
ไม่รู้แฮะ
มีสองมีลายนี้
นี่ฝั่งนี้นะนี่หมวกเต็มเลย
ลองดิ
โอเคพร้อมนะ
ออกมาออกมา อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่เหมือนไม่เหมือน
จะเป็นไง ดูเหมือนจิตรกรไหม ถ้ามีคู่กันไหนนี่คือใช่เลย เป็นไง ถ้าใส่หมวกดูเป็นไง ใส่หมวกอ่ะ
ต้องใส่หมวกไหม นี่ก็สวยนะ
กางเกงนี้โอเคใช่ไหม ไม่เคยใส่กางเกงนี้เลย
ใช่ใช่
โอ้ต้อง ทำไมของท้องเลยนะ
คิดว่าไงสีขาวสีดำ
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
โอ้ถ้าแว่นด้วย
นี่ไงเธอเข้าแล้ว
แว่นแค่นี้พอแล้วผมสายตาสั้นด้วย
อ๋อ
มันอันเล็กๆอ่ะเหมือนแมวใส่อ่ะที่มันเล็กๆ
แล้วมีแมสลายสีน้ำตาลอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
โอเค นั่นเหรอ
อืม
พอดีได้ไปดูเสื้อมาแล้วก็คิดว่าน่าจะมาใส่คู่กับล้นด้วยมาใหม่พอดีเลยให้มิกโปรโมทด้วย
เออ
เสื้อล้นเซตที่2ครั้งแรกเด็กหล่อมีแค่เซตเดียวใช่ป่ะอันนี้เซตที่2อุ้ยทำมาตั้งนานแล้ว มี2สีสีดำกับสีขาวนี่
อันนี้มันน่าจะไซส์ใหญ่นะเพราะเขาสั่งไซส์ใหญ่มาให้เธอต้องสั่งพิเศษเลยนะ
เนื้อผ้าโคตรดี
จริงเหรอ
จับเนื้อผ้าดิ
เฮ้ยดีจริงเนี่ยเขาไปศึกษามามันเป็น cotton 100%มันมีหลายแบบอันนี้เป็นแบบ32 อุ้ย
โอ้ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
พี่นี่มันไซส์อะไรเนี่ย
เขากลัวเธอใส่ไม่ได้
เดี๋ยวมันใหญ่ไป
ไม่อันนี้ของเธอ
ไซส์ 52
แบบมันทรง oversize ไงก็เลยแบบ
เฮ้ยสวยนะพี่ลองใส่ดิลองให้มิกใส่ดิ มิกใส่น่าจะแบบ
ตัวใหญ่
ลองดิลอง
เดี๋ยวเอาจริงจังกับตัวนี้เลยเหรอ
ไม่ให้ลองใส่ดูเฉยอยากรู้ว่ามิกใส่จะเป็นไงว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนอันนี้ก็
คุม
อ๋อ
ไซส์ปกติใช่ไหมนี่คือใส่สองคนใช่ไหมเดินด้วยกันอันนี้ใหญ่เกินอ่ะใหญ่มากอ่ะเธอเสื้อผ้ามันท่อไปยังไม่ใหญ่ขนาดนี้
เขากลัวเธอใส่ไม่ได้อะเขาหงุดหงิด
ใส่ทับเสื้อตัวนี้ยังได้เลย
กะให้ใส่ oversize เลยอะเฮ้ยได้อยู่
ดูฮิปฮอปไงวะเนี่ย
เฮ้ยสวยว่ะสวยปะ
มันเป็นทรง oversize ไง
สวยอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่โอเคเดี๋ยวลองใส่สีขาวมิกไปให้ลองใส่ทั้งเซ็ตเลยจะดูมัน
ได้ สังเกตได้ว่าสีขาวมันดูวิ่งวับด้วย
เดี๋ยวไปออกแดดแล้วมันจะมีแบบ
ตอนแรกกะจะทำเป็นเรืองแสงในที่มืดด้วย
แต่ว่าบีสั่งผิดเป็นสีขาวอย่างเดียว
ก็ได้เลยนะ
นี่สีขาวลองสอดใส่ไปลองใส่คู่กันดู
นายแบบเหรอ
ดูดิ
โอ้โหลายแบบ
มันจะท้อนตอนยังไงมันจะท้อนยังไง
เปล่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เป็นเฟกอะ
อืม
มันจะซักแล้วหลุดไหม
ไม่หลุด
เหมือนจะหลุดไงไม่รู้นะ
อันนี้44
ลองจับดิ
อันนี้เบอร์44
ใส่
ดูเหมือนกันน่ะ
ปีละครั้งจะได้ไม่หลุดลองใส่แบบ
อ๋อโอเค
คู่ดิ
อันนี้ตัวใหญ่ไปไหมนะตัวใหญ่แน่นอน
ก็ถ้าใส่ข้างในมันก็ได้นะลองแบบลองเหน็บดูนะลองไปใส่ลองใส่เซ็ตดูก่อนเฮ้ย
อ๋อได้
พรุ่งนี้ไปนะแบบเสื้อผมกับเสื้อผม
แต่รู้สึกว่าสีดำจะเหมาะกว่าไหม
เหรอชอบสีดำเหรอแต่พี่สีขาวมันดูสว่างอะเสื้อนี้สีดำไหนลองสิทั้งตัวคือสีดำมาดูเข้มกว่าทุกคนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าสีดำกับสีขาวอันไหนมิกใส่แล้วดูเฟี้ยวกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับมิกก็ได้เสื้อผ้าแล้วพรุ่งนี้มีภารกิจมี2ภารกิจพามิกไปเป็นกรรมการและอีกภารกิจหนึ่งคือไปรับทีมงานอีกคนหนึ่งแต่พรุ่งนี้บีจะไม่อยู่นะครับบีเขาจะไปบ้านญาตินะครับก็บีก็ไม่อยู่
หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ สีดำ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้ไปสามย่านครับไปเป็นกรรมการ
งานอะไร
งาน AIS อะไรนะลืมนะ AIS อะไรสักอย่างนะรู้แค่ AIS
เป็นกรรมการไม่รู้ไง
เกี่ยวกับกิจกรรม Minecraft แข่งสร้างนั่นเองนะ
แข่งสร้างวันนี้เราในรถคันนี้เรามีอยู่กับคุณไว้
ลืมแนะนำตัวเลยนี่หว่าแต่ละคน จู่ๆก็โผล่มาเด้งใครก็เนี่ยแต่ผมมิก ccaft Studio ครับ
คนขับนี่ใครครับเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมครับก็วันนี้เข้าสู่ต่อจากเมื่อวานที่พามิกไปซื้อเสื้อผ้ากันแล้ววันนี้ก็มากับ อาร์ต
ครับผม
น้องฝึกงานน้องอาร์ตฝึกงานแล้วก็ชาลอน ฝึกงานเหมือนกัน
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงในงาน AIS แล้วนะครับ ซึ่งก็มีแค่ผมกับตากล้องนะครับที่มาพี่ไว้แกไม่อยู่แล้วไปรับทีมงานนั่นเอง <laughs> ผมอาจจะเขินๆกล้องหน่อยไม่เคยถ่าย vlog <laughs> นี่ก็เป็นงานนะที่จะจัดขึ้น Community Minecraft AIS Esport นั่นเองนะ อันนี้ก็พิธีกร2คนนะ
ตอนนี้จะเข้าห้องส่งแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นสุดๆแล้ว ก็บีบงานก็มีแค่นี้แค่อ่านตอนต้นนะ แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
อันนี้คือออกมาตอนนี้จะเป็นช่วงพัก1 จุดประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะเราก็ออกมาหาอะไรกินนะ ชั่วโมงแรกเป็นไงครับ
ร้อนครับ ร้อนกับไฟที่สองหน้า
ตอนนี้อาหารมาแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ ราเมง
เป็นราเมง
เอาอีก10 นาทีผมจะต้องไปเป็นกรรมการต่อแล้ว ก็เดี๋ยวระหว่างนี้จะเข้าไปดูข้างในกัน เบื้องหลังเบื้องหลังคือบอกเลยแสงตรงเนี้ย
แสงไง
จัดมากนี่ก็เสื้อ LON STUDIO
โปรโมทเสื้อหน่อย
โปรโมทเสื้อ
ตอนนี้เราพักกันยกใหญ่มาเพราะว่ามีรายการเข้ามาแทรก
ใช่ครับรายการฟีฟ่านั่นเอง
ทำไมนักพากย์ฟีฟ่านี่ไฟห้องสลัวจังฮะ
เขาไม่ได้เปิดกล้องนะ เขาพากย์แค่เสียงอย่างเดียว
คือของเราต้องเปิดกล้องตลอดไงคืออยากจะบอกว่าแสบตามากร้อนก็ร้อน
ทำไมคนกลางเขาไม่มีเก้าอี้ gaming อะ
มันน่าจะใหญ่เกินไปใส่ไม่ได้
ไม่ผมว่าเขานั่งกับเราเพราะตอนแรกเขาบอกว่าพิธีกรมี2คนไม่ใช่เหรอ
ตั้งสารเขา แน่มีการมองกล้องด้วยแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับ CEO นะฮะ
กดกาแฟที่ AIS eSport เซียนอะไรเครื่องค้างมาแล้วเมื่อกี้ตอนแรกต้องวางก่อน วางปุ๊บเลือกอยากจะได้อะไร
ไม่ใช่คำสั่ง
อเมริกาโน่เขาบอกว่าอะไรกดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้รอมันจะมาขึ้นชำระเงินตรงนี้ ทีนี้ก็เตรียมตังค์มี mobile และ banking กับ Rabbit แล้วก็มี AIS แล้วก็ staff only กินฟรีด้วยเปล่าไม่รู้เนี่ย
ต้องลองกดดูไหม
ไม่ดีเดี๋ยวพนักงานมาโดนด่า รอครับ2 ชั่วโมงยืนรอไปก่อน
เฮ้ยรอบนี้มาเร็วรอบนี้มาเร็ว นี่คือหน้าตาของกาแฟที่เราได้ออกมา
แล้วคนเหมือนมันไม่มีราคาเลยนะนี่มันคือกาแฟของสตาร์บัคอะ
เหมือนเคยรู้ว่ามันเป็นไม้ปาดฟองไม่ใช่หรอ
อ่ะกรรมการเนี่ยถามว่าเครียดไหมเครียดนะสิ่งก่อสร้างทุกสิ่งก่อสร้างเนี่ยสวยงามมากขึ้นอยู่กับความพอใจกับกรรมยังไงนะ
ขึ้นอยู่กับความพอใจกรรมการ
คือว่าแบบ สิ่งก่อสร้างเนี่ยมันกินเส้นกรรมการไหมอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
ผมนั่งอยู่ผมไม่ใช่กรรมการ ผมยังเหนื่อยเลยคือจากใจจริงคือผมไม่อยากให้มีการตัดสินนะคือแบบไม่อยากให้แบบมีใครแพ้คือแบบมันสวยหมดอ่ะผมขอไม่เป็นกรรมการนะฮะในครั้งถัดไปและในอนาคต
ผมต้องเป็นต่อ
ใช่ครับในสถาปัตย์ก็ให้เป็นต่อไปเลย
ตอนแข่งแล้วแบบเห็นแล้วแบบโอ๊ย
เจ็บไปทั้งหัวใจ
เดาได้เลยว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอะแต่ว่าไม่รู้ว่าใครได้บ้างอะนะแต่ว่าเราเก่งๆไว้สองคนอะ
ใช่ครับ
ซึ่งถูกเลยถูกเป๊ะเลยอะ
ขณะนี้นะครับผมอยู่ในร้านราเมงแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสัมภาษณ์ccaft เต็ดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่คุณจบงานภาคครับ
อะไรนะ
หลังจากจบงานภาคเป็นไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกสนุกดีครับ แต่ว่าพอดีenergy วันนี้มันค่อนข้างจะน้อยคือเนื่องจากเมื่อคืนนอนดึกมากอะมันก็เลยทำให้ง่วงมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้แบบเป็นครั้งแรกไงที่ได้แบบเป็นกรรมการอะไรได้ไปพูดอะไรเงี้ยก็รู้สึกดี เดี๋ยวจิ้มปากกันไหมพี่
อาการแบบนอนน้อย
ในการนอนน้อยแต่นอนนะ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปของวงการ Minecraft ที่แบบมีการจัดแข่งขันเนาะ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณสาย Minecraft หลาย ๆ คนที่เข้ามาช่วยกัน
ใช่ครับผม
หวังว่าจะมีงานนี้อีกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ เลยครับโอ้ยร้อนร้อนร้อน
ท่านนะ
ร้อนร้อนร้อน
อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เสื้อสวยเนี่ย
ซื้อเสื้อได้ที่ไหน
ยังไม่ประกาศนะครับ
โอเคโอเค